การสูบบุหรี่นะคะก็นำบทความมาจากหนังสือเล่มนี้เหมือนกันค่ะ หนังสือที่ชื่อว่าคู่มือป้องกันและดูแลผู้ป่วยโรคไตนะคะ ตรงนี้เขาก็สรุปไว้เลยว่าปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เป็นโรคไตนะคะ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เป็นโรคไตนั่นก็คือการสูบบุหรี่เป็นประจำค่ะ การสูบบุหรี่เป็นประจำนะคะ ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็เข้าใจว่าการสูบบุหรี่เป็นประจำเนี่ยจะทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดนะคะ เกิดโรคมะเร็งปอดแต่ที่ควรระวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ การสูบบุหรี่เนี่ยก็จะทำให้ผนังหลอดเลือดนะคะ ผนังหลอดเลือดเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้ไตนะคะ สูญเสียคุณสมบัติการกรอง และการดูดซึมอาหารต่างๆได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการสูบบุหรี่นะคะ คือการนำสารพิษ เช่นสารนิโคตินค่ะ อันนี้เราจะคุ้นชื่อมากเลยนะคะ สารนิโคตินเข้าสู่ร่างกาย เมื่อมันเข้าสู่ร่างกายไปนานๆนะคะ ไปสะสมมากๆนะคะ ก็จะส่งผลทำให้เกิดมะเร็งปอดอย่างที่เราจำได้กันมานานนะคะ และก็ยังทำให้เกิดโรคหัวใจและส่งผลเสียต่อไตด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ และก็ลดอัตราการไหลเวียนโลหิตในไตลงค่ะ เมื่อการไหลเวียนเลือดในไตลดลงนะคะ ก็ทำให้เส้นเลือดในไตตีบค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เส้นเลือดในไตตีบทำลายเส้นเลือดแดงเล็กๆนะคะ แล้วก็ทำให้เส้นเลือดในไตอุดตันค่ะ เมื่อนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เกิดไตเสื่อมได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังที่ยังสูบบุหรี่อยู่ ก็จะยิ่งทำให้เขาเนี่ยเข้าสู่ไตเรื้อรังระยะสุดท้ายได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราไตระยะสองระยะสามแล้วเราสูบบุหรี่หนักมากนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยไตเรานะคะ เสื่อมไปเร็วมากยิ่งขึ้น ร่วงไประยะสี่ระยะห้า หรือว่าจะต้องไปฟอกไตล้างไตได้เร็วมากยิ่งขึ้นเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการสูบบุหรี่นะคะ จะทำให้ความดันโลหิตสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นและก็มีโปรตีนรั่วทางปัสสาวะมากขึ้นนะคะ ซึ่งจะแสดงให้เห็นได้ว่าอันนี้ไตของเรานะคะ เริ่มถูกทำลาย แล้วก็กำลังถูกทำลายอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เลยทำให้เกิดโปรตีนรั่วออกมา เพราะว่าไตกรองไม่ได้แล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะ การสูบบุหรี่ก็ยังเพิ่มความดันโลหิตสูงนะคะ เพิ่มทำให้ความดันโลหิตสูงอย่างต่อเนื่องนะคะ และก็เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากไตเสื่อมไปเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ควรที่จะเลิกสูบบุหรี่ค่ะ เพื่อช่วยให้ไตเนี่ยยังคงทำหน้าที่ได้ต่อไปนะคะ สำหรับท่านที่ไตปกติอยู่และสูบบุหรี่นะคะ ก็ควรที่จะลดปริมาณการสูบบุหรี่ลง หรือถ้างดได้ก็จะดีมากเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปไตเสื่อมไม่ว่าจะเป็นระยะหนึ่งระยะสองก็ตามนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไตเสื่อมไปแล้วและยังสูบบุหรี่นะคะ ก็ควรที่จะงดหรือว่าเลิกสูบบุหรี่กันเลยนะคะ เพื่อที่จะช่วยชะลอความเสื่อมของไตของเราไปนะคะ และนี่ก็เป็นบทความนะคะที่การสูบบุหรี่เนี่ยก็คือเป็นตัวการสำคัญหนึ่งอีกตัวการนะคะ ที่ทำให้ไตของเราเสื่อมได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ